จ้า คั่วพริกนะคะ หอมแดง บักพริกนะคะ แล้วก็กระเทียมจ้ะ นี่ กระทะไปเลย เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไปตำจ้ะ มาค่ะ มาตำบัดทีนี้ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะ หญิงบ่ตำแหลกมากนะคะ มานี่จ้ะ ต้มเรียบร้อยนี่จ้า เขือนะจ๊ะ ของโปรด หญิงบ่ใส่เนื้อปลานะคะ หญิงบ่มักปานใด หญิงบ่มักให้มันนัวๆ ปานใด มักใส่แต่บักพริกกับบักเขือนี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ บ่ต้มบักเขือแหลกปานใดนะคะ เดี๋ยวมันสิบ่ได้คุ้ม มันสิละเอียดโพด แต่มื้อนี้บักเขืองามงามจ้ะ ตอนอยู่ตลาด แต่ว่าผักเหี่ยวเหี่ยว <laughs> ผักเหี่ยวคักนะ นะคะ เมืองหนาวนะจ๊ะเนาะ เออจ้ะเด้อนี่ นี่จ้ะ ผักชีก็เหี่ยวเหี่ยวนะจ๊ะ ผักชีต้นหอมนะคะ หอมใบเลื่อยจ้ะ หญิงใส่ผักแพวลงไปด้วยนะคะ ผักแป้นบ่คะ เขาเอิ้นนี่ ผักแป้น นี่ค่ะ ไปคนๆ เอา บ่ต้องตำหลายนะคะ เดี๋ยวมันสิเละ ผักมันสินี่ ผักมันสิเหี่ยวสิเฉา มาจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ปลาร้านี่หญิงก็ต้มเองเด้อจ้าเด้อ แซ่บอะ ใส่ไปเลย เครื่องปรุงเราก็ง่ายๆ นี่ ชูรสนิดนึง ตืดไป นี่ค่ะ <laughs> เพิ่นใส่หยังบ่คะ ปกติหญิงก็บ่รู้นะคะ ที่แน่หญิงก็ใส่ส่ำนี้จ้ะ ซุปบักเขือหญิง เสร็จพิธี ป่าใส่จานกินจ้า มาจ้ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมกินเลยนะคะ เป็นผัก ตืด นี่ค่ะ หญิงก็สิอบใส่แอร์ฟรายนะคะ สเปรย์นิดนึง นี่จ้ะ สิเอาใส่ ครั้งแรกที่หญิงอบนะคะ คิดว่าน่าจะลอง 10 นาทีกันค่ะ ว่าจะเป็นสภาพจั่งใดนะคะ นี่นะคะ หญิงก็สิยัดใส่ นี่จ้ะ สิลอง 10 นาทีนะคะ โอเค ไปดูกันค่ะว่าสิเป็นสภาพใดค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายลูกหลานเพื่อนฝูงทุกๆคนนะคะ มื้อนี้หญิงมากินข้าวอีกแล้วจ้า มาพาพี่พาน้องเฮากินข้าวนำกันนะจ๊ะ ผู้ใดกินข้าวอยู่ก็มาเบิ่งหญิงกินไปนำพร้อมกันนะจ๊ะเด้อ สาวชัยภูมิลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทุ่งดอกกระเจียวบานนะคะ จ้ะ มื้อนี้เมนูหญิงกะนั่นแหละจ้ะ ซุปบักเขือนะคะ ซุปบักเขือง่ายๆ ชิวๆ อีกแล้วจ้ะ กับผักเหี่ยวๆ <laughs> แล้วก็หมูนะคะ หญิงลองเฮ็ดกับแอร์ฟรายเบิ่ง โอ้ย เวิร์กอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เวิร์กอยู่นะจ๊ะนี่นะ เวิร์กอยู่ค่ะ ผักหญิงก็นี่มีนะจ๊ะ ผักแพวนะคะ ผักกาด สะระแหน่นะจ๊ะ มีหยังก็กินไปส่ำนั้นนะจ๊ะเนาะ ข้าวเหนียวนะคะ มื้อนี้กินข้าวแลงนะคะ บ่ได้กินข้าวเที่ยง ปกติบางครั้งถ้าหญิงกินข้าวเหนียวนี่ต้องเป็นข้าวเที่ยงนะคะ คิดเบิ่งสภาพ ออกมาทรงใดเนาะนี่เนาะ กินข้าวเหนียวยามมื้อแลงนี่เนาะค่ะ จ้ะ เอามาปั้นหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ปิดกล่องข้าวเอาไว้ เดี๋ยวข้าวมันสิแห้งนะจ๊ะ มาจ้ะ ปลาร้าหญิงก็ต้มเองเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่จ้ะ เน้นผัก <laughs> เน้นความแซ่บของเขานะคะ แซ่บคักจ้ะ ผักแพวนะคะ หญิงมักมัก อยู่เมืองไทยแต่กี้ฮอดแต่บ่รู้จักว่ามันคืออิหยังผักแพว มาหัดกินอยู่นี่จ้ะ น้องลุงเพิ่นพากิน ซุปบักเขือนี่บ่ใส่ปลาใส่หยังนะคะ หญิงมักแบบจั่งซี้ ไปตลาดมามีงามสุดคือสะระแหน่ค่ะ งามสุดคือสะระแหน่ นอกนั้นมีแต่เหี่ยวๆ ค่ะ หญิงตำบ่แหลกค่ะ หญิงบ่มักแหลกๆ โอเคค่ะ แซ่บ อบเอานะคะ นี่ค่ะ มันมีเค็มๆ นิดนึงจ้ะ บอกคำเดียวว่า ซุปบักเขือนี่ของโปรดหญิงเลย หญิงใส่ผักนะคะ ผักที่เขามักอะค่ะ ใหม่ๆ นะ บางเทื่อไฟกล้องสว่างไปบ่คะ ปิดไฟ เดี๋ยวบ่เห็น เปิดไฟ ค่ะ ผักแพวนะคะ ของโปรด <coughs> นี่ค่ะ มากินให้พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยนะคะ มันก็ย้านวิดีโออย่างยาวโพด ของโปรดแล้วก็ผัก เดี๋ยวเซาหนาวเลยนะคะ สิปลูกผักเองแล้วค่ะ สิปลูกเองทุกอย่างเลยค่ะในสวน พอมักแบบนี้เขาก็ปลูกผักนั่นแหละค่ะ ไปซื้อมาได้โห หาในสิ่งที่ต้องการไม่มีเลยนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ อีกคำหนึ่งก็ไปละ จ้าเลย บ่กิน กินบักพริกแล้วมันแสบท้องนะจ๊ะ กินเผ็ดอยู่จ้ะ ใส่เผ็ดอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นพริกเม็ดน่ะ หญิงก็สิตัดออกนะ เพราะว่า <coughs> กินลงไปแล้วมันไปเนื้อแสบใส่ <laughs> แซ่บ นี่ค่ะ ก็หญิงแล้วจ้ะเด้อ นุ่มใหม่ เสียดายผักนะจ๊ะ <coughs> เกิดกินอื่นเลยจ้ะ <laughs> โอ้ย เผ็ดหลายจ้า หญิงขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายลูกหลานเพื่อนฝูงทุกๆคนนะคะ ที่มาเสียสละเบิ่งแม่หญิงกินแบบแซ่บนัว หิวข้าวค่ะ แต่ละมื้อหญิงกินข้าวแค่มื้อคาบเดียวนะคะ <laughs> มันนานบ่หิวปานใดนะจ๊ะ แล้วบัดนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้นะจ๊ะ นั่นแหละ กว่าสิมาอีกที เบิ่งอีกเทื่อนึง เอ้า หุย บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วนี่ <laughs> นั่นแหละจ้ะ แต่มื้อนี้หญิงต้มน้ำปลาร้าเนาะ นู่นนี่นั่นจ้ะ หญิงบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้ทุกๆคนเบิ่ง แต่งวดหน้าแล้วกัน ครั้งหน้าแล้วกันนะจ๊ะเนาะ แต่หญิงก็สิลงอยู่ว่าอิหยังหญิงเฮ็ดอิหยังแหน่จักหน่อย แต่บ่ได้บอกว่าต้องขั้นตอนหลายๆอย่างนะคะ เพราะหญิงก็เพิ่งหัดเฮ็ดคือกันจ้ะ นั่นล่ะจ้า หญิงขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ทุกๆ คนที่มาเสียสละเบิ่งแม่หญิงพาม่วน รับประทานข้าวอาหารเย็นข้าวเหนียวซุปบักเขือนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆ วันนะคะ รักทุกๆ คนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อจ้ะ I love you guys so much นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีค่ะ บายค่ะ